เราชนะเฟส2ม33เรารักกันเฟส2กลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ได้เงิน 2,000 บาทไปเลยนะครับสำหรับเพื่อนพี่น้องที่นะฮะหลายท่านครับที่กำลังมีคำถามเหล่านี้นะครับวันนี้ผมจะตอบให้เคลียร์กันให้หมดเลยครับเพราะว่ามีคนมาถามเยอะมากมายครับดูคลิปนี้กันเลยทีเดียวเลยนะฮะ สำหรับโครงการเราชนะเฟส2ครับและม33เรารักกันเฟส2เนี่ย จะเหมือนกันนะครับในเรื่องการลงทะเบียนนะฮะซึ่งข้อมูลผมได้มาจากทางโฆษกรัฐบาลนะครับโครงการเราชนะเนี่ยกลุ่มเป้าหมาย 32.9 ล้านคนและม33มาละกันกลุ่มเป้าหมาย จำนวน 9.29 ล้านคนรัฐบาลจะเพิ่มวงเงินให้อัตโนมัติคนละ 2,000 บาทนะครับ โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคุณเห็นไหม รัฐบาลจะเพิ่มวงเงินอัตโนมัติ 2,000 บาทโดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่และคาดว่าจะสามารถเพิ่มวงเงินเข้าระบบได้ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ และใช้จ่ายได้จนถึง สิ้นเดือนมิถุนายน 2564 ครับ งั้นก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าถ้าเป็นตามนี้ก็คือคุณจะได้เงินครบ 2,000 เนี่ยภายในเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะฮะ แล้วก็ ถ้าเกิดคุณได้สิทธิ์อยู่แล้วนะครับดูยังไงว่าคุณไม่ต้องลงทะเบียนใหม่คือคุณได้สิทธิ์ในเฟสแรกแล้วคือคุณพูดง่ายๆเลยคือคุณได้เงิน 7,000 บาทแล้วอ่ะนะถ้าใครได้เงิน 7,000 บาทแล้ว คุณจะได้เงินอีก 2,000 แน่นอนครับแต่ถ้าเกิดใครตรวจสอบแล้วนะครับหรือว่ากำลังทบทวนสิทธิ์แล้วตรวจสอบสิทธิ์แล้วตรวจสอบแล้วว่าได้เงิน 7,000 คุณจะได้อีก 2,000 บาทแน่นอนครับทีนี้ครับก็จะมีคำถามมาเพิ่มเติมอีกนะครับดูตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยคำถามที่จะมาเพิ่มเติมครับก็คือว่า บางท่านไม่เคยลงทะเบียนตั้งแต่เฟสแรกเลยนะครับไม่เคยลงทะเบียนในกลุ่มใดเลยกลุ่ม Paotang กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มอะไรไม่เคยลงทะเบียนเลยนะครับถามว่าจะได้ไหมนะครับ ล่าสุดตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเพิ่มเลยนะครับยังไม่มีการเปิดรับลงทะเบียนเพิ่มเพราะว่าจำนวนเนี่ยเขามีจำนวนคนที่กำหนดเอาไว้ตามงบประมาณนะครับก็คือ30เนี่ยที่ผมให้ดู 32.9 ล้านคนนะครับแล้วม33เนี่ย 9.29 ล้านคน การที่คุณไม่ลงทะเบียนเนี่ยคือคุณไม่ได้ประสงค์ว่าคุณเดือดร้อนนะครับ ทีนี้พอคุณไม่ประสงค์ว่าคุณเดือดร้อนเขาก็ไม่ตรวจสอบคุณแล้วเขาก็ไม่ได้ให้เงินเยียวยาคุณตรงนี้เนี่ยเป็นสิทธิ์ของคุณครับที่คุณสามารถลงทะเบียนได้แต่ว่าบางท่านถ้ายังไม่ได้รับสิทธิ์อาจจะไม่ได้ตามข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับก็ต้องรอในรอบต่อไปที่เขาเปิดลงทะเบียนรับเพิ่มแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเขาอั้นไปที่ 32.9 ล้านคนครับยังไม่ได้เปิดเพิ่มแต่ถ้ามีเปิดจำนวนเพิ่มมากกว่า 32.9 ล้านคนเดี๋ยวจะมีบอกเพิ่มเติมให้ครับม33 ก็เหมือนกันตอนนี้ก็มีเปิดแล้ว 9.29 ล้านคนแต่ถ้าเปิดเพิ่มอีก ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ ว่าจะมีกลุ่มใดที่ตกหล่นยังไม่ได้เพิ่มเดี๋ยวเขาก็จะมีเปิดเพิ่มให้อีกนะฮะ ก็พิมพ์มาแล้วกันว่าถ้าเกิดคุณยังไม่ได้เงินเนี่ยลองพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้หน่อยครับใครยังไม่เคยได้ลงทะเบียนโครงการ เราชนะแล้วก็ม33มาแล้วกันเลยครับผมจะได้ดูจำนวนนะว่าเป็นเยอะแค่ไหนนะฮะอยากจะทราบตรงนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับถ้าเกิดคุณอยากหาเงินออนไลน์นะสามารถกดที่คลิปนี้เลื่อนลงมาล่างสุดจะมีโอกาสในการหาเงินออนไลน์สามารถไปดูคลิปนั้นได้ สำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องลาไปแล้วครับขอบคุณทุกคนจากหัวใจผมรักคุณวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ